อืม จ้ะ อืม แจ่วหน่อหวาย อืม แซ่บ ลองไปตำกินเด้อซื้อแล้วมาตำกิน จำเบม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  อืม แซ่บบ่แม่ แซ่บ <laughs> แซ่บอีหลีสีมืออีแม่นี่แซ่บแฮงบ่มีตก แซ่บ อืม ความจริง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ความจริงไปกินอยู่บ้านอื่นก็บ่เท่าใดแล้วละอาจจะเป็นเพราะกินกับแม่จังแซ่บ สบายดีสบายดีทุกคนเข้าสู่ช่องกีตาร์พากินเนาะมื้อนี้ตาสิพาทุกคนมากินตำแจ่วหน่อหวายเนาะหลายๆคนก็เคยกินแล้วแหละแจ่วหน่อหวายนะเป็นแจ่วที่แบบว่าแซ่บแล้วก็ หากินยากอีกเนาะแต่ว่ามื้อนี้ตาสิอยู่กับแม่เนาะแม่เป็นคนเฮ็ดให้กินตอนนี้แม่กำลังเผาหน่อหวายอยู่เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่ามันจะแซ่บส่ำใดเนาะไป นี่เลยอันนี้เขาเผาหน่อหวายอยู่เนาะ ก็สิเป็นหกๆหน่อยนึงเพราะว่าเฮือนครัวบ้านๆเนาะนี่เฮาเผามาแล้วแล้วเราก็มาแกะเอาเปลือกมันออก อืม นี่อ่านางฟ้าตาเอกนี่ <laughs> แก้มแดงไปลอย ฮ้อนแม่นบ่นี่ <laughs> ถูกไฟเนาะอยู่ใกล้ไฟก็เลยฮ้อน อันนี้คือคุณแม่ของตาเองเนาะคุณแม่น่ารักมาก ทำแจ่วหน่อหวายให้ตากิน อันนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วเฮา เฮาเผาประมาณสี่ห้าหน่อเนาะอืม นี่ แล้วมาเบิ่งขั้นตอนในการตำกันเลยเนาะว่ามันจะใส่อีหยังแน่ อันนี้เดี๋ยวให้คุณแม่เฮ็ดให้กินเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นฝีมือคุณแม่
ในตอนเฮาบ่เผา
เออนี่ หน่อหวายมันจะเป็นแบบนี้เนาะ เอออันนี้คือหน่อหวายที่เรายังบ่ทันได้เผาเนาะ เราบ่ทันได้จี้จะเป็นแบบนี้หากินยากหลายเด้อพี่น้องเพราะมันมีหนามนะมันเอายากยากเนาะ อืมนี่เดี๋ยวคุณแม่จะมาตำให้กินไปไปเบิ่งขั้นตอนในการตำเลยว่าเฮาจิใส่หยังแด่จ้า ทุกคนการที่จะตำแจ่วหน่อหวายให้มันแซ่บมันอร่อยนะเนาะก็คือขาดบ่ได้ก็คือใส่ใบขิง อันนี้คือใบขิงเด้อปลูกอยู่สวนหลังบ้านเองนี่ เอาใส่ประมาณอันนี้เก็บทุกมื้อเนาะบ่ต้องแปลก <laughs> ใส่ประมาณสี่ห้าใบก็ได้แล้ว เนาะขาดบ่ได้เลยใบขิงนี่แซ่บแฮงไปไปเบิ่งตอนการตำเลยบัดนี้ ทุกคนเวลาเราจี้แล้วแล้วเราจะได้มาทางในมันจะเป็นแบบนี้เนาะ น่ากินแฮงนี่ อันนี้คือทางในมันแล้วเราก็จะมาเกียม ในการตำ นี่ตัดตัดแบบนี้ก่อนมันจึงจะบ่เป็นเส้นยาวๆเด้อ อันนี้แม่ครัว คุณแม่สวยมาก คุณแม่ฉันสวยมากค่ะ คุณแม่ฉันน่ารักมากค่ะ นี่ ฝีมือแม่ อืม ใส่เผ็ดที่เราจี้ไว้เนาะ มะเผ็ดนี่ต้องจี้ก่อนมันจึงหอม แล้วก็ใส่กระเทียม กระเทียมที่เราจี้ไว้เนาะ ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่แป้งนัวเล็กน้อยเนาะ แป้งนัวใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ตำตำให้มันเข้ากันดี อืม แม่ครัวบ่ยิ้มจักหน่อยเลยแม่ครัว
หน้าบูด
<laughs> แม่ครัวหน้าบูด มาหลังจากตำมะเผ็ดให้ละเอียดเนาะ แล้วก็ อืม ใส่ลงไป มือสะอาดแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่สบมือ <laughs> ตำเข้าไป นี่ตำจะแหลกแล้ว แล้วก็ใส่ใบขิงลงไปเนาะ เมื่อกี้แบตหมดก็เลยบ่ได้ต่อเนื่อง อืม ตำแรกๆ แจ่วหน่อหวายนี่ต้องอันจี้ให้มันสุกเด้อ ถ้าจี้บ่สุกแล้วมันจะแดงเนาะ คือถ้าจี้สุกแล้วมันจะเป็นขาวๆแบบนี้ อืม
ซีมเบิ่งก่อนเด้อแซ่บอ่ะ
ชิมเบิ่ง แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> แซ่บ แซ่บอีหลี ฝีมือแม่ข้อย ข้อยเชื่อเลย แซ่บอีหลี ใส่เกลือหน่อยหนึ่งเพิ่นว่า จางหน่อยหนึ่ง ตำแล้วๆ เฮ้ย เกียมบ่ายข้าวร้อนๆเนาะ แซ่บคัก แจ่วหน่อหวาย นี่เราก็จะได้กินแบบนี้นะคะทุกคน แจ่วนี่อันหน่อหวายนี่หากะตัดมาใหม่ๆเนาะ มันก็เลยขาวแซ่บแบบนี้ ถ้าเขาจี้มันสุกแล้วมันจะขาวเนาะ นี่ได้แล้ว ขอบคุณคุณหญิงแม่ทำให้กินวันนี้ ไปแล้วเราไปกินกันเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้เราได้แจ่วหน่อหวายมาแล้วเนาะ อืม มากินกันเลยจ้า โอ้ยจะมืดนิดนึงสี่แป๊บสี่แป๊บนึงเนาะ มากินกันเลยเนาะ กินก่อนอีแม่ซิซิมก่อนอีแม่ก่อน อุ้ยมือบ่ได้เปื้อนเด้อ <laughs> มือบ่ได้เปื้อน นี่ เห็นบ่ป้าข้าวฮ้อนๆแบบนี้นะแบบ อืม อืมแซ่บโพดโพมักโมมักแตงอืมบอกแล้วว่าสีมือแม่ค่อยนี่บ่เปลี่ยนอีหลีสีมือบ่ตกอืมฟินแฮงท่านผู้ชมแซ่บอีหลีอืมอืมแซ่บฮะอืมแจ่วหน่อหวายอืมแซ่บลองไปตำกินเด้อซื้อแล้วมาตำกิน แต่ว่าขอย้ำว่า ถ้าใครตำกินต้องจี้ให้มันสุกเนาะ ถ้าจี้บ่สุกแล้วมันจะแดงอืมแซ่บแฮงอืมสุดๆเลย แซ่บสุดๆ มาทุกคนมากินนำกันกับเมตาเนาะ แซ่บแฮง
มาเด้อกินแจ่วหน่อหวายแซ่บ
จำเบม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 อืมแซ่บบ่แม่
แซ่บ
ก็แซ่บอีหลีสีมืออีแม่นี้แซ่บแฮงบ่มีตกแซ่บอืมความจริง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ความจริงไปกินอยู่บ้านอื่นก็บ่เท่าใดแล้วละอาจจะเป็นเพราะกินกับแม่จังแซ่บ แซ่บแฮงเดี๋ยวสิเปิดร้านอาหารให้แม่ แม่เฮ็ดแนวกินแซ่บ อืม เปิดร้านอาหารลาวให้แม่ค่อยเฮ็ดเฮ็ดอาหารลาวๆเนาะ เพื่อแบบพี่น้องฝั่งไทยมา มาลิ้นเวียงจันทน์ก็มาแวะกินร้านอาหารตา <laughs> สิเฮ็ดร้านอาหารป้าบัวศรี <laughs> โอเคทุกคนเนาะ ขอบใจสำหรับทุกคนที่มักต้าแล้วก็ติดตามต้าเนาะ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็คอมเมนต์ให้ตาได้อ่านนำแน่ว่ามักหรือบ่มักอยากให้ตาเฮ็ดหยังคอมเมนต์ให้ตาได้อ่านนำเด้อขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตาม ตอนนี้ขอตัวไปกินข้าวแม่ก่อน บ๊ายบาย.